เทศบาลนครแม่สอดจัดโครงการเทศบาลเคลื่อนที่พบประชาชน ประจำปี 2563 ที่ชุมชนวัดหลวงค่ะ
ณ ที่ทำการชุมชนวัดหลวงเขตเทศบาลนครแม่สอด ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายหน้าที่ให้ นายอิงครัตน์ตันติพงษ์สันติ รองนายกเทศมนตรีนครแม่สอด พร้อมนายรณกิจก่อประภากิจ ประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล ผู้อำนวยการฝ่ายกองงาน คณะครูโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสนนำเจ้าหน้าที่พนักงานเทศบาลนครแม่สอดทุกกองฝ่าย จัดโครงการเทศบาลเคลื่อนที่พบประชาชนประจำปี 2563 ในวันนี้ได้ลงพื้นที่ชุมชนวัดหลวง โดยมีประธานชุมชนพร้อมคณะกรรมการชุมชน และชาวชุมชนวัดหลวงให้การต้อนรับ พร้อมเข้ารับฟังข้อมูล รับบริการจากทุกฝ่ายกองงานเทศบาลนครแม่สอด บรรยากาศภายในงานเป็นไปด้วยความเป็นกันเอง การจัดโครงการเทศบาลเคลื่อนที่พบประชาชนประจำปี 2563 เพื่อรับทราบปัญหาความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริง เพื่อให้ประชาชนได้รับการบริการขั้นพื้นฐานที่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิต เพื่ออำนวยความสะดวกในการมารับบริการด้านต่างๆ แก่ประชาชน เพื่อเผยแพร่ให้ความรู้ด้านต่างๆ แก่ประชาชน ในการติดต่อราชการได้อย่างถูกต้อง และเพื่อร่วมมือกับชุมชน ในการวางแผนพัฒนาของชุมชนในเขตเทศบาล และสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างชุมชน กับหน่วยงานเทศบาลนครแม่สอด ภายในการออกหน่วย จะมีกิจการที่บริการแก่ประชาชน โดยมีกำหนดการออกหน่วยในช่วงเดือนมกราคม ถึงเดือนมีนาคม 2563 ทั้ง 20 ชุมชน ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา สถานที่ออกหน่วยณที่ทำการแต่ละชุมชน โดยในวันที่ 12 กุมภาพันธ์ ที่ชุมชนดอนชัย วันที่ 18 กุมภาพันธ์ ชุมชนบัวคูณ วันที่ 19 กุมภาพันธ์ ชุมชนบ้านทุ่ง วันที่ 25 กุมภาพันธ์ ชุมชนประชารักษ์ วันที่ 26 กุมภาพันธ์ ชุมชนอินทรคีรี วันที่ 3 มีนาคม ชุมชนสองแคว1 วันที่ 4 มีนาคม ชุมชนสองแคว2 วันที่ 10 มีนาคม ชุมชนตาลเดี่ยว วันที่ 11 มีนาคม ชุมชนสักทอง วันที่ 17 มีนาคม ชุมชนชุมพลพัฒนา และวันที่ 18 มีนาคม ชุมชนร่วมใจ จึงขอเชิญชวนประชาชนในเขตเทศบาลนครแม่สอด เข้าร่วมรับบริการจากโครงการเทศบาลนครแม่สอดพบประชาชน ตามวันและเวลาดังกล่าว